โอเคครับการสวัสดีประปอมบนทุกๆคดีสไลด์ผมชีวิตปอกทอกกดไปครับผมโอ้วันนี้จะบอกครับผมคลิปตั้งแต่ คัดนักกีฬานะผมก็นักแข่งแล้วก็ ตึงเครียดมาหลายคลิปแล้วผมวันนี้ก็จะเป็นแบบคลิปแบบพักช่วงตึงเครียดแต่ว่าบางคนก็เชียร์คนนั้นคนนี้อยากให้คนนั้นคนนี้เข้ารอบแต่ก็ตามเกมนะผมขับได้ก็ผ่านเข้ารอบไปขับไม่ได้ก็กลับบ้านนะครับผมแต่วันนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปแบบว่าพอดีมีแบบช่างแบบว่าเฮ้ยพี่โอมผมดูคลิปพี่แล้วผมแบบว่าเห็นเด็กขับผมว่ารถพี่มัน เด็กๆก็ใครก็ขับได้ง่ายนะครับผมก็เลยว่าเอางี้เอารถผมไปลองขับดูไหมกะว่าเด็กๆน่าจะจะขับได้ไหมแต่ผมคิดว่านะเด็กๆของผมเนี่ยน่าเป็นเด็กขับแบบซ้อมมาขนาดนี้น่าจะเซียนกันทุกคนแหละเฮ้ยแต่ว่านี่หน้าตาคุ้นๆได้เหมือนนี่
ล้อโดดครับล้อโดด
เอ้ยพีท
ครับผม
พีทล้อโดด
ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวถ้าใครจำได้นะไอ้นี่พีทล้อโดดตั้งแต่รุ่นโอ้
วันว่างๆรุ่นห้า
วันว่างๆรุ่นห้าเนาะไอ้รุ่นหนึ่งสองตายที่มันตายนะตายไปกี่รุ่น
ตายไปสามรุ่นสี่รุ่นได้
สามรุ่นแต่อันนี้รุ่นห้าคือกลับมาอยู่บ้านถ้ายังอยู่นั่นก็ตายแล้ว
เกือบตายแล้วผม
อ๋อ เกือบตาย
เกือบตายแล้วครับแต่ก็รอดครับ
ยังรอดอีกเหรออันนี้อูไหน
อยู่บ้านกวดครับผม
บ้านกวดนะปกติทำรถรถรถแนวไหน
ครับ ปกติทำแต่พวกยกล้ออย่างเดียวครับแต่ว่า
โอ้
ก็เหมือนเมื่อก่อนนะพี่
อ๋อสมัยก่อนนะมาถ่ายคลิปด้วยกันก็มีแต่แบบแนวยกล้อยกยาวรถยกรถเดิมๆแล้วยกยังยังยังยกได้ไหม
สไตล์ยก ครับ ครับ ได้ได้
ยังยังได้นะ
ได้หมดได้หมด
อ๋อแต่วันนี้ไม่ไม่เอาพอไอแนวยกล้อพอแล้ว
พอแล้ว
วันนี้เอาเป็นแบบแนวรถซิ่งรถแรงบ้าง
ครับ ได้ครับ
อ่าเดี๋ยววันนี้เอารถรุ่นไหนมาให้แบบทีมงานเด็กสายชิวขับบ้างวันนี้
เว็บร้อยสิบไอรถตลาดรถบ้านเนี่ยครับรถทั่วไป
โอ้รถร้อยสิบรถรถบ้านมันขับง่าย
ลองดูครับผม
โบ
ลูกเดิมสัมผัสเอา
อันนี้อันนี้ลูกอะไร
ห้าสามครับผม
ห้าสาม
ห้าสามเดิมล่างเดิมเดิมหมดเลยครับ
ล่างเดิม อืมโอ้โหสเตอร์อันนี้ไล่ไล่กี่เมตรนี่
ปกติไล่พันเมตรครับแต่วันนี้เห็น
พันเมตร
ไล่สองร้อยกันก็เลยลองลอง test ดูครับผม
อ่าเห็นเห็นเห็นเด็กๆสายชิวขับแล้วเป็นไงคิดว่า
ก็ก็ก็จวดยุได้อยู่
ช่วยอยู่แล้ว
ครับได้อยู่
แล้วคิดว่าเด็กสายชิวจะรอดไหมวันนี้อันนี้
ต้องลองครับผมน่าจะน่าจะไหวอยู่แล้วระดับสายชิวโนหนึ่งแล้ว
ต้องลองอืมอืม อืมเอางี้ดีกว่า เอาไอ้ที่มันตกรอบวะอยากให้มันลองขับวะมันทำไมขับไม่ได้ที่รู้ว่า อืมไหนไหนไหนตกรอบไม่ผ่านไอ้ไหนวันไหนบ้างมามาไอ้ไอ้นา
อ่ะมาลองดู
เฮ้ยตอนซ้อมนี่ดีดีเอาจริงเนี่ยโอ้โห นี่แหละตั้งแต่ไปลิกสีดวงมันก็เริ่มเดินแปลกๆหน่อยนี่
เป็นฤทธิ์สีดวง
อืม อืมอืมอ่าโอเคโอเคอันนี้ ใจเนี่ยเอาไว้เสียนไหมเนี่ย ไม่ได้ขับไลฟ์ อี พี แล้วเนี่ย ก็เองแบบไม่เข้ารอบแล้ววิ่งเท่าไหร่เวลา สองจุดสองเก้าสองตอนซ้อมเท่าไหร่ สองศูนย์โอ้ตอนซ้อมยังหล่อจริงก็มีตื่นกันบ้างนะแต่รอบนี้เอางี้ อันนี้เอารถแบบเขาบอกว่ารถบ้านเลย
ครับ
อืมถ้าขับไม่ได้ก็ตกรอบไปเลยนะ โอ้หลอดไหมเนาะอันนี้ทำแบบชิวๆแล้วนะคิดว่า
ชิวๆครับชิวๆ
อ่าอ่าอ่าลองไหมอันนี้ลองฟังฟังเสียงติดติดยัง
อ่ะลองดูครับยังยังไม่ยังยังไม่ได้เทสเลย
ติดยัง อ่าอ่า พักเท้าไม่มีไม่ต้องใช้ เขาใช้ไหมพักเท้าไอ้ช่าง
ไม่ใช่กันหรอก
ไม่ต้องใช้กันหรอกอืม <laughs> เออเอาเอาก็รถนี่เขาระดับแข่งระดับนี่บ้านๆเขาขับอย่างนี้กันเขากินกันหลังถนนเลยนี่
ใช่ตังคัด
อืม ปกติที่ร้านเดี๋ยวถามก่อนที่ร้านรับทำรถพวกอย่างนี้ไหมสมมติลูกค้าไปทำนี่
ทำหมดครับผม
อ๋อสมมติงานทุกพี่ผมอยากทำรถแข่งพี่ไล่ห้าสามให้ผมร่างเดิมไม่ตามกติกาได้ไหมพี่
รับทำครับ ได้ครับได้
ได้เลยเนาะ
ครับไม่แรงมากครับพอวิ่งได้
อ๋อ พอพอบอกราคาไหมสมมติลูกค้ามาไล่ เอาเฉพาะเครื่อง
เฉพาะเครื่อง
อืมไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่เกิน สี่พันห้าร้อย ครับ
เฮ้ยถูกนะสี่ห้าส่ง จี พี เอส ยังไง
ส่ง ยืมที่หนึ่งสี่ศูนย์ถ้าพันเมตรนะครับครับหนึ่งสี่ศูนย์
หนึ่งสี่ศูนย์คืออ่าละอ่าเอาง่ายมาไล่ อ่าสเปคนี้ห้าสามนี่สี่พันห้า
ครับ
เราจะส่ง จี พี เอส ร้อยสี่สิบแน่นอน
แน่นอนครับ
อ๋ออ๋อเรามีลูกค้าเยอะไหมช่วงนี้
เรื่อยๆครับผมมีมาเรื่อยๆ
เอางี้ถ้าลูกถ้าลูกทีมผมขับ แบบสบายนี่ก็ ก็ไม่รู้จะว่าไงนะแต่ถ้าลูกทีมผมขับไม่ได้แล้วก็โอ้ลูกค้ามาแน่เนาะนี่อ่ะเอาก็ให้กำลังใจทีมช่างนะผมมาดูว่า
เปิดที่เลยไป
จะรอดไอ้เนี่ยมือไอ้ นาลิสีดวงได้ไหม
ต้องลองครับต้องลอง
เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะไปโอเคเราให้กำลังใจนาด้วยครับ อะ ช่างบอกว่ารถเขา แรงสุดขับยากเอางี้เดี๋ยวเราเด็กขับเราลองขับดูกัน
อ่าให้ลองดูให้ลอง
อ่าลองดูแล้วมาฟังดูว่าเป็นไงแรงจริงอย่างที่พูดหรือเปล่า มาโอเคเอาคนตกรอบก่อนแล้วกัน
แต่แต่ตกรอบนี้ขับดีสุด
แต่ตอนแต่ขับดีนะขับดีนะขับเวลาดีสุดเลยแต่ว่าอาจจะตื่นเต้น
อ่าวันนั้นตื่นเต้น
อ่าลองดูเอาเอาจะ
อ่าอันนี้น้องนาลองนะครับลองลองดูอ่ะลองเทสดูดิ
อ่าอ่า
ลองจับอาการดูลองจับอาการดู โอ้ฟรียาว
ปียาวอยู่ปียาวอยู่ลอง burn ดูไหมลอง burn ก่อนไหม
อืมเปิดก่อนก็ได้พี่ยางเก่า
เป็นยางมา
เอายางเก่า
<coughs> เปิดยางก่อนก็ได้
อ๋ออ่ะให้ burn เขาบอกว่า burn
พี่พี่ตึงตึงโซ่
เป็นไงเฮ้ยเขาบอกกันแล้วโซ่เป็นไง
มนที่ เอาแนวมาตึงโซนะ
โซ่หย่อนไปโซ่หย่อนไป
ก็ย่อนไป
เอาแนวมาตึงโซนะ
เดี๋ยวจะให้ช่างได้ อ๋อ
โอ้
หย่อนหย่อนไปหย่อนไป
หย่อน
มันเคลื่อนมันเคลื่อนนะ
อ๋อโอเคชุดแรกมันก็จะหย่อนไปก็เดี๋ยวตั้งคนหนึ่ง เป็นไงเมื่อกี้แรกเลยโซ่มันหย่อนแล้วก็เลยขับง่ายหน่อย
เอายังเอารู้สึกได้
เวลา ไปฮะ
เวลาเราเราออกตัวครับ
อ๋อก็จะไปนะ เดี๋ยวเอาใหม่เลยก็ ลองนะก็รอบแรกนะ
อ่าลองตึงตัวก่อน
เดี๋ยวมาดูถ้าแรงก็
ดับแล้ว
น่าจะได้ลงสนามเจอกันแน่แต่ถ้าไม่แรงก็ อยู่กับบ้านไป
กลับบ้าน
จาก
กลับบ้านไป
เอาโอเคให้เวลาโอ้โห มาดูโอ้โห
น่าจะควันไหลแล้วควันไหลแล้ว
ปิ้งไก่ปิ้งไก่
ปิ้งไก่รถปิ้งไก่
อ่ะลองดู
มาดู
น้องนาลอง test ดิครับผม โอ้โห
เอ้ยมาว่ะเฮ้ย
นักเกิบ
ตำรวจมาพี่
ตำรวจมาละโอ้มาแล้วโอ้พวกกันอีกแล้ว
ตำรวจมา
อ่าไม่ได้พวกกันพวกกัน
โอ้โห
อือฮึ
ก็
พี่ว่าไง
ก็ต้องถามตัวคนขับแหละ
เราก็บอกไม่ได้เนอะเพราะว่าอาการมันอยู่ที่
อืมต้องต้อง คนคนขับ
คนขับเขาจะรู้
เดี๋ยวเขาจะมาเดี๋ยวเขาดูให้เขาวิจารณ์แล้วกันอ่ะใครใครที่ไม่ผ่านขอ
มาไอพวกไม่ผ่านมาให้หมด
ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านมาลองมาลองมาลอง
ไอพวกไม่ผ่านมาให้หมด ตัว test จะกลายเป็นตัว test ของเราถ้าผ่านถ้าผ่านเขารอไปอีกทีหนึ่ง
นี่แหละคือ ที่ใครอยู่กับเราสามารถต้องเป็นตัวเทศให้ได้ด้วยตอนนี้
ใช่
เป็นไง ลองถามความถ้าเทียบกับที่ขับตลอดล่ะเป็นไง
เป็นไงบ้างล่ะ
ต้องตีไงวะเอาดึงออก
ดึงออกเลยดึงออกเลย
ไปถ้าเทียบกับ รถ
คันคันนี้ยังไม่ค่อยตึงครับ
ยังไม่ตึง
แต่ถือว่าได้อยู่ครับ
อ๋อนะ ได้อยู่
ครับ
ยังอันนี้ออกเต็มสูบแล้วยัง
ยังครับยัง
ยังนะเอาไหมล่ะ
เอาอีกรอบครับ
ขอแบบเต็มกว่านี้ได้ไหม
ได้ครับ
เออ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 
อ่ะขอลองออก
burn พร้อม burn พร้อม
เออ
burn แล้วก็ออกเลย
ตามความรู้สึกที่ที่เราลำเรียนมา
อ่า อ่าอ่าอ่า
ขอทุกคนเลยนะที่ไม่ผ่านไป
ใครอ่าใครใครเหลือถ้าออก ไม่ได้รอบนี้ก็ไม่ผ่านก็น่าจะอย่าหวังแบบเข้ารอบต่อไปเลยนะกลับบ้านกลับบ้านอ่อนแออ่อนแอ ฝึกมานานแล้วยังขับไม่ได้
อีกก็ได้อีก
เดินตรงไหนออกตรงนั้น
ก็คือเวลาเรา burn เนี่ยเหมือนกับไอเศษยางอะไรมันจะไปฝังลงไปในเหนียวเหนียวกว่าเดิมใช่พี่มันจะเป็นรอยยาง
ภาพ
ใจหายแวบ <laughs>
โอ้ย
ได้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 
เออได้ได้เอ้ย
ต้องถามคนขับ
เชื่อไหมถ้าออกอย่างนี้ตอนตอนวิ่งกันเวลาดีนะอย่างเงี้ย
อืมโหถ้าออกตรงเนียนแบบไม่เหินเงี้ยได้เลย
เออ โอ้ไปดีเลยนะดูเอ้ยเด็กอาร์มนี่จะส่วนมากจะเน้นแบบตรงๆไปดีๆนะ
เอาทรงไว้ก่อนพี่เอาทรงไว้ก่อนใช่ครับ
อ๋อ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 อ่ะคนต่อไปเลยเป็นไงคุณพอใจกับ
อ่ะคนต่อไปครับผมอ่ะลองดูลองดู
อ่ะลองดูพี่ลองดู <laughs>
เอางี้ดีกว่า ช่างอยากถอดถอด เอานี่ดีกว่าให้ช่างเขาตอนนี้เด็กขับเราเนี่ยมันขับได้หมดช่างชี้เลยอยากคนไหนขับ
เอ้
เอ้ย
ย
ถามใจดีกว่าถามใจตัวขับเลย
เฮ้ยไม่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 
ไม่ผมอยากให้ช่างเลยให้ช่าง
ช่างเลือกเลยเนี่ยนั่งนั่งเลยมันเอาหมดครับเป็นทุกคน
มันเอาหมดแหละอยากให้ดูไอ้ดูทรงดูทรงคนไหนเป็นตาขับเอา
เอาคนนี้ก็ได้เนี่ยคนป้ายแดง
เอ้
ไปแดงโจ้
น่าน่าจะสุดน่าจะสุด
ยไอ้โจ้คางแตกมาลุย
เฮ้ย ดูไงวะ
นี
เอาลองดูลอง่ดู
ครับผม
เขาบอกให้ดูป้ายแดง
มาลองตอนแรกนี่ก็คางแตกเพราะเวฟเวฟใช่ไหมร้อยสิบใช่ไหมเฮ้ยอย่าไปกลัวเราผ่านมาแล้ว
เออ
ใช่อย่าลืมอย่าลืมทุกครั้งรองเท้าผ้าใบกับหมวกกันน็อกนะฮะ
อ่า อ่าโอเคโอเค ตอนนี้เราจะให้ช่างที่ทำรถเป็นคนเลือกคนขับเลย
ครับผม
จะบอกเด็กของเราอยู่คาเดมี่เรา
หงายกันทุกราย
จบจากนี้ ใช่คือเป็นเด็กขับได้เลย
<laughs> ครับผม
สามารถเป็นเป็นเด็ก test ได้เลยตอนนี้เขาสมมติแบบไม่ผ่านก็รอบนะเขาอยากเขาอยากได้แบบตัวขับ
ใช่
ก็ไป
มาขอมามาขอมาเอาไอ้พวกนี้ไปได้ซื้อตัวได้
อ่า ซื้อตัวซื้อตัว
ใช่
ได้เลย
ซื้อตัว
เราคือเราปั้นให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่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 
ผ่านการ อบรมมาอย่างถี่ถ้วน
ใช่อ่ะแล้วคนต่อไปก็คือโจ
<coughs> ครับผม
มาดูเฮ้ยแล้วแล้วแต่ช่างเลยสมมติช่างช่างดูทรงเอาเอาถามหน่อยถ้าดูทรงนี้แบบไหนเป็นตาแบบมะเขือแบบไหนเป็นตามะเขือ
อ่ะเห็นเห็นเห็นยังไม่เห็นขับเนี้ย
อ่ะยังไม่เห็นขับอ่ะ
ต้องต้องเห็นก่อนพี่ต้องเห็นก่อน
ไม่ไม่เห็นให้ดูสมมติเดิน
สมมติดูทรงอ่ะดูทรงเงี้ย
ตั้งแต่ไอ้นี่ไอ้กล้องนี่ก็เป็นคนนี่ตากล้องก็ใช่อ่ะให้ให้ดู
อ่า ไม่ใช่
คนคนที่คือใช่ไหมพี่
อ่ะดูดูทรงว่าเป็น
คนที่คือก็น้ำหนักส่วนสูงครับ น่าจะประมาณ
อ๋อ
อ๋ออ่ะแล้วสมมติจะจะไปเลือกแข่งเชงสักคันหนึ่งสักคนหนึ่งจะเอาคันคนไหนคิดว่า
ประมาณไหนประมาณไหน
ประมาณไหนใช่ไหม
อือฮะ
หุ่นหุ่น
คนนี้ก็น่าจะได้อยู่คนนี้
หุ่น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 ไหนหุ่นไหน
คนนี้ครับ
อ๋อ
หุ่นนี้
พอได้พอได้
ไอ้นี่แกเหรอ
ครับ
โอ
หนักเท่าไหร่
้
หนักเท่าไหร่นะ สี่เก้าสี่เก้าเฮ้ยทำไม
สี่เก้า
สิบเก้า
ลงไปหรือเปล่าวะ
สี่เก้าพอได้สี่ห้าพอดี
เฮ้ย ไม่จำได้มันมาช่างวันแรกที่มาห้าสิบเท่าไหร่วะสี่โอ้
โอ้ โอ้
มีเมียมีเมีย มีเมียมีเมียโอ้
<laughs> โอเคก็เข้าสูตรอ่าเข้าคอร์สสูตรลดน้ำหนักแล้วกัน
อืม
มาอยู่สายชิว
แต่แต่เบาเขาส่วนมากเขาจะเลือกคนเบานะเวลาการเอ่อที่เลือกนักนักแข่งนะ
ใช่ใช่ใช่ครับผม มันมีผลพี่น้ำหนักขีดสองขีดยิ่งเป็นโลเนี่ยยิ่งมีน้ำเอ่อมีผลเลยเยอะ
ใช่ อ่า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 
นะครับผมมาคนต่อไป
แล้วแล้วแล้วอย่างพวกนี้ถ้าตัวอย่างนี้มันขับได้จริงๆมันมันได้ไหม
แต่พวกนี้ทรงมันสูงแต่มันก็ไม่ไม่อ้วนหรอกพี่
เอาไฟแช็กมาล่นอย่างนี้นะวะสายสายขาดจะเบิดเหรอไฟแช็กอยู่ใส่
แค่น้ำหนักเท่าไหร่ ห้าห้าสิบสามก็ได้พี่
ได้ได้ แสดงว่าเรทเกินเท่าไหร่ห้านี่อะไร
สายสตาร์ท
ห้านี่ก็ถือว่าเยอะ
ปกติรถมันเท่าไหร่นะถ้าเราไล่เบาสุดๆแล้วมันเหลือ
ได้มั้ง ล่นดีหน่อย
ไม่ลดลดลดเปล่าลดเปล่า
เอาแค่รถเดียวเอารถ อ่า
เจ็ดสิบ ประมาณเจ็ด
อืมประมาณเจ็ดสิบก็แค่รุ่นร้อยยี่สิบห้าก็ไม่เกินห้าสิบ
มือน่ะ
ห้าสิบเท่าไหร่เอาลองคิดดูผมก็ไม่เก่งตัวเลขเท่าไหร่นะครับผม มาเรามาลองดูคนต่อไปน้องโจ้คางแตกนะฮะ
มาดู
อ้าวลุยน้องลุย
ไอ้นี่คางแตกนะ
<laughs> แตกเพราะเวฟเลย
บางคนแล้วทำไมเรียกโจ้คางแตก
อ่า
ก็มันแตกจริง
ก็ก็แต่จริงๆนะ โอ้
เฮ้ย
ยโอ้โห
เฮ้ยผ่านเข้ารอบได้ไงเนี่ยผ่านเข้ารอบได้ไง
ฮะ
ผ่านเข้ารอบได้ไงวะ
ไม่รู้ว่าคันนี้มันอาจจะยังไม่ชินไงพี่
อ๋อยังไม่ชินยังไม่ชิน
อันนี้คือครั้งแรกขับครั้งแรกโอ้
โอ้โห เองโอ้ยสุดแต่ว่าสุดนั่นเนี่ยได้ได้เออเอาไหม
โอ้หวาดเสียวเลย
เออเออ
ช่างช่างก็ลืม
โอ้แต่คนนี้ผ่านเข้ารอบด้วยความจริงนี่
เปิดหน้ายางไหม อ่าลองเปิดหน้ายางสักหน่อยหนึ่งลอง burn ดู
อ่าอ่า หนังวันไหลได้เนี่ย กำลังอัดยังได้
ได้ได้เครื่องแรงไง ผมเชื่อว่าห้าสามมันแรงพี่จริงๆลูกเล็กๆแต่โอ้โหแรง มามาดูครับมาใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย หลุดหรือเปล่า
น้ำมันเบิดหรอวะ ควรน้ำมัน
กุญแจน่าจะโดนไอ้สวิตช์กุญแจเปล่า
อ่า
คนไหน test ได้
ใหม่ก็ได้
เอาคนไหนเอาคนไหนเอาลองดู
ตากล้องก็เป็นตัวขับไม่ใช่ป่ะพี่
ใช่ก็ลองดูลองเออ
ตากล้องมาเลยตากล้อง
หมายถึงกล้องมา
เอาตอกล้องไอ้ชัยไอ้นายชัย
นายชัย
นายชัย
ของดีมีไว้ตอนท้ายนะฮะ ครับผมมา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 
เฮ้ยแก๊งเบาหวานเปียกโอ
โอ้โห
้ อ่าอันนี้ถือว่าถ้าเอางี้ถ้าเกิดไอ้ไอ้เบาหวานเปียกอะไม่ได้ไปเดี๋ยวเอานี่ไปเป็นโค้ชทีม
เออใช่ทำรถด้วย
เออ เออได้ไปเยี่ยมลูกพี่วันว่างๆก็ด้วย
ใช่
เออไปได้ไหมเนี่ย
อันนี้รุ่นหนึ่งอันนี้รุ่นหนึ่งถ้าใคร
ได้ได้
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้รุ่นอะไร
เคยดู รุ่นอะไร
รุ่นห้ารุ่นห้า
อ้าวเหรอ
ห้าเออรุ่นหนึ่ง
รุ่นตายแล้วไปไหนพี่
ตายอืม
เออนี่นี่โอเคกระดูกคันนาใช่
ใครจำได้ดับเปิดหน้าด้วยใครจำได้เปิดหน้าสักหน่อยนะ
ใช่ครับ โอ้ยเมื่อก่อนผมยาวพี่ตอนนี้
จำได้ไหมลองเปิดให้
ไม่มีใครจำได้ครับ
เอาเปิดเปิดให้ดูเปิดให้ดู
กล้องเขาดู จำได้ไหม
คนที่กระโดดคันนาน่ะ
ใคร เออ
ที่ขับเวฟใช่ไหม
แล้วแล้วท่าแบบ
ใช่ครับ
โอ้โหไม่น่าไม่น่ารอดมาถึง
ท่าแมน ที่เป็นตำนานแล้ว
โอ้
ตอนนี้หันมาทำรถแล้ว
อ่ะมาดูนายชัยมาดูนายชัยมา
มาลองดู
อ่าลองลองคัดลองคัดอยู่ลองคัดอ่า
เออดูครับผม
อะไร
อ๋อไม่มีมะพร้าวไม่กินไม่กินไม่กิน
อ๋อไม่พักเท้าอ๋อใช่ใช่ใช่
เอาโอเคครับผมไปดูนายชัย
อ้าว เออยังยังรอบแรกยังยังยัง
โอ้แค่หน่อยเดียวเองนิดเดียวเองเนี่ย
นิดเดียวนี่ โอ้โห
เราผ่านเข้ารอบไปยังไงวันนั้นอ่ะเอาความรู้สึกนั้นเลย
อ่าลองคัดลองคัด
เตรียมก่อนเตรียมตัว ผมคัดไปหน่อยแล้วก็เปิดเปิดอาจจะ
รอบรอบยัง
ยังไม่ชินอาจจะยังไม่ชินกับรถ
หรือไม่ชินกับรถวะกลัวแน่นี่กลัวแน่นี่ดูทรงนี่กลัวแน่นี่
กลัวด้วยนะพี่เมื่อกี้แบบเปิดนิดเดียวเอง
เอาแล้วกลัวรถบ้านแล้ว เฮ้ยถามความรู้สึกดิ
เจอโอเท่เลยเนี่ย
เฮ้ย อ่ะอ๋อไม่ถนัด
เป็นไง
เอาคนนั้น
เอางี้เอาลองเลือกอีกลองเลือกอีกคนไหน
เอาเอาคนนั้นก็ได้
อ่าคนไหนไปเลือกไปเลือก ไหนมา เอาไหนเลือกได้หมดเลยคุณคุณ อ่าวายุมามาช่างเขาเลือกลองดู อืม
เอา
น้ำหนักลงแล้วน่าจะเอารถไม่อยู่หรอก
ตัวเต็งของเราเลยเนี่ยตัวเต็งของเราเลย
ไม่เต็งขี่ไม่ได้เหมือนเดิมตื่นเต้นก็เหมือนเดิม
คือเก่ายังเก่า
อืม คนยิ่งเชียร์เยอะยิ่งตื่น
ที่ตอนแรกอ่าหนักๆยังยังลอยอันนี้ไล่เบามาด้วย
โอ้โห ว่ารถเขาพังงี้แล้ว อ่า
มาเอาใจช่วยวายุกันนะครับผม
ไงส่งคนนี้ได้ไหม
ได้ได้คนได้
เดี๋ยวลอง
Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends.
โอ้ ย
เฮ้ยไฟเออไฟเต็มเลยเนี่ย
สับสองเหมือนเลยอ่ะ
เป็นไง
คนนี้สุดแล้วพี่
ยังก็อย่าเพิ่งตัดสินมีหลายคนลองได้
นี่แหละ
มีหลายคนมีเยอะมีเยอะ
คนอื่นเขาอมคัดไงคนนี้เปิดเต็ม
เอ้ยอ๋อเฮ้ยเฮ้ยช่างดูออกเลยนะ
ใช่ใช่
คนอื่นเขาอมคาดอันนี้เปิดเต็ม ทีเดียวก็พอมั้งเอาอีกไหมล่ะ
เอาอีกสักรันนะ
เอาอีกสักรันนะช่างอยากเห็นอีกสักรัน อันนี้เบิร์นเลย
ขอสองงามๆหน่อยขอสองงามๆหน่อยอ่ะโอเคลุย
เป็นไง
คนนี้คนนี้สุดแล้วเว้ย
เฮ้ย
คนนี้สุดเลย
ยังเนี่ยเพิ่งตัดสินดูอะไรแค่นี้
เอาจริง
โอ้โห เด็กผมมีเยอะแยะคุณไปดูอะไรแค่นั้นสุด อ่ะ
ยังมีอีกยังมีอีกอันนี้ยัง
ชี้เอาเอานี่เอาเอานี่อยากเห็นไอ้ไอ้ไอ้นี่ไอ้หมีไอ้ชื่ออะไรไอ้พีไอ้พีเสือวัน
ไอ้บักเสืออ้วน บักเสืออ้วนมาเอ้ยมาเลยมา
เสือวันมาก่อน
มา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 
เออ เด็กครับ
วันนี้เราเอาเอาเครื่องเช็คจุดมาเช็คบ้างไหมเนี่ยพี่วันนี้
เออเออเออ เอาเอากี่คนเอากี่คน
อ่ะต่อแถวมาเลยตึงๆอ่ะขอขอตึงๆมา
เขาขอต่อแถวตึงๆเลยมาคนต่อแถวเลยโอ้รถเหนียวขนาดนั้นเหรอ
เอาพีชีพไปเลยพี่
<laughs> พี่ชีพไปเลยเขาบอกช่างบอกว่าพี่ชีพไปเลยจริงนะพูดเองนะเอาคำคมก่อน
เอา เอาอย่างพี่อ่ะ เอฟ ซี เขาขอมา
เอากุญแจเกี่ยวกับกุญแจ
เอฟ ซี เขา
ฮะ
เกี่ยวกุญแจเอา
ขอพี่มาเลยนี่บอกพี่
เรื่อง
อย่าด่วน
ถามให้ออยคำคม
กุญแจ
ด่วนอ่ะ
เยอะๆหน่อยอ่ะ
กุญแจ
อะไรนะ
กุญแจ
กุญแจใช่ไหมอ่างั้นกุญแจก็เกี่ยวกับรถแล้วกัน
อือ โอเค
เก้าหนึ่งเก้าห้าที่ว่าแพง
อือ
สู้สู้ก้าวเข้ามาในห้องเราไม่ดีกว่าเหรอ
อ่ะขับต่อเลย
โอเค
ขับต่อ
มาเอาใจช่วยน้องทีนะครับผม โอ้ย
เตะไปเข้าเตะไปเข้าเป็นไงรอบมาไหมช่าง ตัวนี้เป็นไง
เปิดได้ไหม
เอาสับเกียร์ไม่แม่นเท่าไหร่พี่
อ๋อเดี๋ยวยังรอบแรกไม่ไรนะคนเขาลองได้
อ๋อ
ซับซับไม่แม่นเมื่อกี้ช่างก็บอกไม่แม่นเอาอีกเอาอีก
ไม่แม่นเลยสับไม่เข้าเมื่อกี้
เออ
ออกดีออกดีแต่ยังสับไม่เข้า
ซับไม่เข้า
รอบได้ไหมครับได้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 
<laughs> ไปเลยนะเต็มที่ไปเลยน้องๆ
กูได้เกิดแล้วกูจะเกิดวันนี้ วันนี้ วันนี้กูต้องดัง
โอ้ เป็นไงเป็นไง
พอได้ครับ
พอได้พอได้
เฮ้ย เอาอีกไหมเอาอีกไหมยังมีเยอะนะ
โอ้โห
เอาลองดู
ชี้ได้เอาลองชี้ลองชี้ดูลองชี้ดูเราดูทรงสมมติเราไปเลือกนักแข่งเนี่ยเราไปเลือกนักแข่งมาสักคนเนี่ยเราจะเลือกยังไงอ่ะเราจะใช้สมมติเราแบบไม่รู้เลยเขาขับยังไงแต่ให้ดูทรง
นั่งกันเป็นเบื่อเลย
ดูทรง
อ่ะ
อ่ะคนนั้นก็ได้
หมีเอาไอ้หมี
อ่ะลองดู
อ่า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 ลองดูอ่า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 ไอ้นี่ก็ผ่านเขาหรอบไหมอันนี้ทีมของแอดออยเนี่ย
เอ้ ยน้องหมีน้องหมี
ใช่ไหม
แอดออยเข้าใช่ไหม
เต็งไหมถือว่าเต็งไหมคนนี้
เข้าเข้า
เต็งไงพี่ตัวนี้
อันนี้ก็ทีมโค้ชออย
ใช่
โอ้
ชิวครับ
คิว
อืม
ได้ไหม
ไปทำมาใหม่
เบ้
เฮ้ยเฮ้ย
อ
อะไรวะ
เออขี่คิวเกิน
โอ้คีคิวเกินนะ
ขนาดไม่มีพักเท้าไงยังอ๋อยังเอาอยู่
แสดงแสดงมันได้เนี่ย
อ่าแล้วแล้วต่อไปอ่านี่นะไอตัวเต็งของทีมโค้ชออยเลย
อือฮึน้องหมีน้องหมี
ก็เต็งเหมือนกันหมีหมีมาดูว่าจะ
จะได้ไหมแต่ตอนออกอันนี้เวลาดีนะพี่นิ่งๆจอนิ่งๆหน่อย
อืม โอ้โหที่ที่สองศูนย์เลยไหมเหรอ
ใช่ไหมมีสองสองศูนย์เออตรงนี้แหละ
ใช่ไหมโอ้โหทีมนี้ติดสองศูนย์เยอะนะ
อืม
อืมอืม
เขาขี้โกงพี่
กี่กองกล่องใส่กล่องแมป
มันใส่กล่องแม็กไงใช่
อ่ะมาโอเค <laughs> มา อ่ะหมีคิดว่าเป็นไงคันนี้คิดว่าจะเอาอยู่ไหมรถคันนี้ดูจากทรง
อยู่พี่ ชิวๆพี่
เบ
นี่ต้องอย่างนี้
ย มาโอเค
อ่ะอวยพร ลูกทีมไป
อืม
ต้องต้องเอา
หนึ่งที
เอาเป็น
บทสวด
เอา
ของพี่โอมเลย
ไม่เอาเป็นแบบ คำอ่าเหมือนจะให้พรเป็นคำคม
อ่ะฮะ
เหมือนแบบว่าสู้ชีวิตคำคมสู้สู้ชีวิตน้อง
ให้น้อง
อีกละ
เขาสู้ชีวิต
ได้มีความสุขได้ในการขับรถโอเค
อ่ะ อ่ะ
เอาอีกละ
อืม
ให้เตรียมกันก่อนสักนาที
ไม่ต้องเตรียม
เฮ้ยไม่ต้องเตรียม
หนึ่งไป
เออจังหวะเตรียมเนี่ยเดี๋ยวพี่ตัดออกแล้วให้มันคิดได้เลยเพราะว่าตอน
เราสดอยู่แล้ว ใช่
ฮะ
ออยคิดนี่ฟับพี่ไม่เอาพี่เอาตรงนั้น
อือฮึ
อ่ะ
อ่าถ้างั้นขอคิด
ครับผมคนชอบคนเขาขอมาเลย
ถ้างั้นขอคิดก่อนพี่บอกว่าไอตอนคิดพี่ไม่เอาไงออยก็ขอคิดก่อน
อ่ะก็คิดเลยอ่ะคิดเลย
อ่าคิดอะไร
ไงเออ
คิดไปเลย
คิด
เออ
เตรียมรถไปเลยเตรียมรถ
คิดออกเดี๋ยวบอกเลยไงพี่
ไอ้เขาอ่ะน้องเขามารับพรแล้วอ่ะอ่ะไป
ฮะ
อ่ะเตรียมรถไปเตรียมรถเลย
เหมือนแบบว่าให้กำลังใจนี่ไงเตรียมแล้วมามารับพรสมมติอ่ะกำลังใจกำลังใจแบบ
ออกไปออกไปนะเอาเอากึ่งเนี่ยให้ให้งัดเลยนะกึ่งเนี่ย
ไม่ไม่เป็นแบบเหมือนเป็นกรไปเงี้ยไอ้เหมือนเหมือนไอ
อะไรวะเมื่อกี้ ไอ้เมื่อกี้มันพูดอะไรนะ
เหมือนคำคมเกี่ยวกับรถเอากับรถ
อ๋อ
อืม
ก็เกียร์หนึ่งไงเมื่อกี้
เออไม่เอาเกี่ยวกับรถคำคมคำคมเออไม่เอาพี่เออ
เอาใหม่เมื่อกี้ยังไม่พร้อมให้เอาไอ้ที่
อ่ะ
คำคมไปเลยคำคม
คำคมเลย พวกนั้นมันรอฮาอยู่พี่
เข้า
เออ
คิดไม่ออกวันนี้แปลกพี่
อุ้ย
วันนี้ตื้อเลย
เฮียออยเอางี้
พี่เชื่อในความเป็นออยเองเชื่อพี่
นี่แหละ
เอาเกี่ยวกับกำลังใจคำคมเกี่ยวกับกำลังใจอืม
เราอยู่ด้วยกันมานานใช่
เดี๋ยวมันใจ
อ่า
กำลังใจอะ
กำลังใจ
อ่ะแมงวีมา นั่นแหละแค่นั้นแหละ
อะไรวะ
โอ
โอ้
อะ
เสียอ่ะ
เฮ้ย โอ้ทำไมเป็นอย่างนี้ปะ
อ๋อวันนี้เมียมาด้วยวันนี้เมียมาอ๋อ
เมียมาโอ้เมียมาคุมโอ้ตายตายอ่ะโอเค
โอเคลุย
เฮ้ยแมงวีมาทำไมยังงง เออแมงวีมา
อีกานะพี่ยังไม่อีกา
อ๋ออ๋อประมาณแอกแอกแอกนะอ๋อ
อ่านั่นเลยอ๋อเสียเลยเรียกแมงวี มาโอเคคนต่อไปน้องหมีนะครับผม
โอ้ อ่าอันนี้ช่าง
อ่ามาดูน้องหมีนะครับผม
เฮ้ยโอ้ บอกแล้วละอย่าประมาทชะรถบ้านอย่าประมาทรถบ้าน
อย่าอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง
อือหือ
เคยเจอห้าสามจิกยัง อ้าวนี่ครับเบิร์นตรงไหนออกตรงนั้นครับผมนี
โอ้โห รถยังขี่ได้ต่อแบบไม่มีฮีทไม่มีอะไรเลยเนี่ย
่
มา ตัวเต็งโค้ดออย ไม่ได้รอบนี้ก็กลับบ้านไป กลับบ้านเลย ไงช่าง ได้อยู่นะ ได้อยู่โอ้โห ต้องแล้วแต่ช่างช่างมองดูน่าจะออกเลยอืมแต่ถ้ามีถ้าเต็งๆในใจก็มีคิดไว้แล้วเนาะอ่าอ่ารออีกได้ไหมนี่
เอาลองดู
ใครคาใจดีกว่ามา
ใครคาใจ
เออมา
ชอบแบบลูกคาใจอ่ะ
เอา
เอาทำไมคนขี่แล้วคาใจแล้วไอ้คนไม่เคยขี่ไม่คาใจบ้างอ่ะ
เอาไหน มามา เอ็งมาลอง อันนี้ไม่ใส่เกลือไปอีกโอ้
อ่าแลกเพื่อนแลกเพื่อนเพื่อนก็มีแลกกันแลกเลย เออ
เอาไปไหน อ่ะโอเค
เบิร์น เพิ่มความเหนียวครับผม
ไปรอบนี้น่าจะ รู้ละ
ใจเย็นๆอ่ ตั้งตะตรงพร้อมแล้วค่อยไป
ไม่ได้แล้ว โอ้โห โอ้โหโค้ชไม่มาด้วยแหละ โค้ชไม่มาเอ้ยโค้ชใครโค้ชเอ้าเหรอเอา
ผมผม ผมผมพี่ผม
เมื่อเอาเมื่อกี้จำกันไม่ได้ไปไหน เอาก็ไป
ผมผมพี่ต้องซื้อผมพี่
เอาลืมลืม
ก็อาจจะไม่ชินพี่ด้วยจากทรงด้วยอะไร
โอ้ ไอไอที่ว่าไม่ก็เราขับทุกคันนะที่ให้น้องๆขับคือมันจะมีพักเท้าหมดเลยอันนี้มีก็เอา
พักเท้าใช่ ไอ้นี่มันทรงตัวสูงไงเวลามันบีบมันยกไปมันมันอันตรายอ่ะมันหวาดเสียว
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่ อืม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  เอาไงอ่าแล้วแต่ช่าง พอยัง พอแล้ว
อ่ะโอเคครับผม
อ่าโอเค ก็อันว่า อันนี้ก็เดี๋ยวให้ฝากร้านแล้วกันใครที่อยากอ่าทำรถนะครับผมอย่าร้านอ่าพีทน้องพีทแล้วกันก็คือร้านรับอ่าทำอะไรบ้างดีกว่า
ก็มีซ่อมบำรุงธรรมดาครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเบรกครับผมทั่วไปงานซ่อมทุกอย่างครับ
อ่าถ้าทำรถแนวอย่างนี้ถ้าทำรถแข่งใครอยากทำได้ทำได้ไหม
พอทำได้ครับไม่แรงมากแต่ก็พอมีให้ลุ้นครับผม
อ๋อไม่เลย อ๋อ
ครับ
อ๋ออ๋อ
พอได้พอได้
เอาว่าติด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 ต่อได้ที่ไหนใครคนอยากมาทำ
อ่าเฟซบุ๊กพีทล้อโดดเลยครับ
อ๋อ
อ่ะฮะ
ตรงตัวเลยเบอร์โทรเบอร์โทรฝากได้ไหมสมมติคนอยากทำอยู่แถวบ้านอยู่แถวไหนนะ
ตรงตัวเลย เบอร์โทรจำไม่ได้ครับนี่ครับตามติ๊กเกอร์เลยประมาณนี้
จับเบอร์โทรเองได้เดี๋ยวเราพูดให้
ครับผม
อ่าบ้านก็อยู่อยู่ที่ไหน
อยู่บ้านกวดครับอำเภอบ้านกวด
ถ้าเขาอยากส่งเครื่องมาทำที่นี่ได้ไหม
ได้ครับได้
อ๋อส่งมาส่งมาเฉพาะเครื่องนี้เนาะให้เราจะทำเครื่องจบไปนี่ห้าพันสี่พันห้า
ใช่ครับ ครับผม
ก็ได้สเปคนี้เลย
ใช่ครับ
อ่าไม่รวมจัดสภาพ
ไม่รวมครับแค่เครื่องอย่างเดียว
ถามว่าถามว่าแพงไหมไม่แพงนะถ้าวิ่งอย่างนี้โอ้โหได้เลยรอบเครื่อง
ราคาปกติพี่
อืมราคาปกติ
ใช่
อืมเป็นไงถามถามหน่อยว่ารู้สึกขับเมื่อกี้เป็นไงได้ไหม
ได้ครับ
โอ้หมายถึงรถได้หรือเองขับได้
แรง
รถได้
เออแล้วไอ้ใครอีกไปสัมภาษณ์ด้วยคนนึงเองเอาเป็นไงเมื่อกี้
ลดได้เออ
ก็ได้พี่
รถได้ไหม
ผมได้อยู่
เอ๊ะคนคนได้ไหมเนี่ย
<laughs> ได้ครับพี่
ยกยกไปกี่รอบ
สองรอบพี่
โอ้โหเป็นเป็นเพราะอะไร
แบบมันไม่คุ้นชินกับพี่แบบมันไม่มีที่แบบโหนกระโดด
อ๋ออ๋ออ๋อไม่มีอ่าพักเท้าแม่เมื่อกี้ใครครับเอวายุอีกเป็นไงรถรถโอเคไหม
โหนกับพักเท้าไหม ยังไม่แรงมากพี่
โบ ยังไม่เลยเฮ้ยเอาอยู่นะคนเดียวนะ เอ้ก็แต่ว่าได้อยู่นะ
ได้อยู่พี่
เป็นไงรถเขายังไงมาไง
ไม่เท่าไหร่ครับ
เบ้อหาขวางเอ้ยเห็นมึงยกบักหลายรอบห้านี่ มีไอ้บอกช่างไหมคันบ่พันสิไปดูขับน้องเขาจังไงอันฝากเล่าเลย
ไปทำมาแรงกว่านี้นะครับ
โบ ยังขี่มาได้เลย
ไอ้หางานให้กู้อีกแล้วกูไอ้เหี้ย
โอ ยังยกอยู่เลย คิดว่าแก้แบบนี้ ยังไงดีคิดว่าเต็มที่ยังไงเตรียมความพร้อมยังไง
สบาย สบายเลยครับตอนนี้
อืม
เลย
วันนั้นตื่นเต้นไป
มั่นใจ ครับวันนั้นตื่นเต้นครับ
อืม
มีมีที่มีแบบแบบกลัวๆสักคนไหมเฮ้ยแม่งเก็บเต็งกับใคร
ไม่ไม่ไม่กลัวครับรอบเกมผมไม่กลัวสักคนครับ
โอ
บอ้
ยเดี๋ยวรอบแก้มีใครบ้างนะ
ยเป็นไงล่ะครับผม
อ่ะเราขอดูรอบแก้ที่มาเนี่ยหน่อยมาอ๋อก็เดี๋ยวมีตอนนี้มีรอบแก้แก้นะครับผมที่เวลาไม่ได้ก็คือเดี๋ยวผมจะเอาอีกสองคน
อือฮึ
อืมก็ยังมีสิทธิ์อยู่ได้วิ่งร้อยเมตรด้วยกันอยู่
อือฮึ
อ่ะเอางี้ก็เดี๋ยวสองคนเดี๋ยวไปเจอกันเอ่อ ในรอบ รอบแก้มือแล้วกันเอามีอะไรแบบพูดถึงกันนะเอาเนี่ยพูดถ้าเจอกันในข้างในมีมีอะไรบ้างพูดได้ไปเจอข้างในให้ให้นายพูดก่อนอ่า
โม้อะ
ขอแบบตึงๆเหมือนตอนซ้อมนะครับ
เฮ้ย
ยวู้ฮู้โก้ตูด เอามา
ยัง
ขอให้เก่งเหมือนที่พูดหน่อยครับ
เอ้ยเอาโอเค ตามนั้นครับผมอันนี้โอ้ได้มันอีกแล้วอันนี้คู่
อ่าโอเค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 
แมตช์ล้างตา
รอบแก้มือนะครับผมดูจากฝีมือแล้วคิดว่าใครจะผ่านเข้าไปอีกสองคนนะครับผมก็เอาใจช่วยน้องๆนะครับผมแล้วก็อีกคนนึงมีใครนะเหลือทั้งหมดกี่คนนะที่
บอยฟิล์ม
สี่คนหนึ่งฮะ
ห้าห้า
ห้าคน
ห้าคนเอง ห้าคนไม่ไม่รวมไอ้ที่ออกไปนะไอ้ตัง
ใช่ห้าคนพี่ที่เวลายังดีอยู่แต่ตกรอบ
อืมเรามาดูห้าคนนี้ใครจะเข้ามาสองคนนะครับผมก็เอาใจช่วยนะครับผม
ฮ่าฮ่า
อืม ขอให้ตึงอย่างที่พูดนะครับผม ไปโอเคสำหรับคลิปนี้ก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ